กินข้าวครั้งแรกค่ะ วันแรกด้วย วันนี้วันที่ 15 มีนา 67 วันศุกร์ เด็กชายเฉาก๊วยกินข้าววันแรกค่ะ มื้อแรกด้วยค่ะ ดู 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 โอ้โห กินเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ กับข้าวจากโรงเรียนค่ะ กับข้าวจากโรงเรียนเหลือแม่เอามาให้กินใช่ไหม อ๋อ ยายเอามาให้กิน ไอตัวดำๆ ข้างหลังนี่คือแมวนะคะ ดำดงค่ะ อันนู้นคือดำดงเป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้เฉาก๊วยค่ะ กำลังเลียใหญ่เลย เขากินข้าวครั้งแรกค่ะ มื้อแรกของเขาด้วย มื้อแรกของเฉาก๊วยครับข้าว อันนี้แม่เขาค่ะ แม่เขาอยู่นี่ค่ะ อันนี้ลูกเขาค่ะ ลูกชาย ดู ดู ดู